สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานค่อนข้างดีเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร กำลังมีปัญหาอะไร จะมีคนเข้ามาแนะนำ มาชี้แนะให้คำปรึกษา หรือถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของการงาน ให้หาคนที่มีความชำนาญ หรือความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ ขอคำปรึกษาจากเขา หรือขอให้เขาช่วย แล้วคุณจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้ หรือถ้าใครที่การงานมีปัญหามากๆ ก็แนะนำให้ไหว้เจ้าที่นะคะ หรือศาลพระภูมิในที่ทำงานของคุณ และขอให้ปัญหาต่างๆมันผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องการเงินค่อนข้างดีค่ะ อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การจับจ่ายซื้อของที่ถูกใจ ในช่วงนี้ให้บริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีค่ะ มีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน มีการพึ่งพาอาศัยกัน ดูแลกัน หรือได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ถือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์อาจจะดูซับซ้อน การจะได้คบใครคนใดคนหนึ่ง ระวังจะเป็นแค่ตัวสำรองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวหรือยัง ระวังความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ระวังต้องเสียใจภายหลัง จะตัดสินใจคบใครต้องคิดให้ดี ใช้เหตุผลประกอบ อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไปอย่างเดียวนะคะ สุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของกระดูก ในช่วงขา เข่า อีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิง ก็ให้เช็คกระเป๋าของตัวเองด้วยนะคะว่าน้ำหนักมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราสะพายกระเป๋าที่มีน้ำหนักมาก จะทำให้เกิดอาการปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ได้นะคะ โชคลาภยังคงไม่มีค่ะ แต่ถ้าคุณอยากลองเสี่ยง ก็แนะนำนะคะ ให้พึ่งพาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นการสวดมนต์ ไหว้พระนั่งสมาธิ บุญกุศลดังกล่าวจะหนุนนำให้คุณมีโชคมีลาภได้นะคะ